เราก็ได้เรียนหัวข้อ 4.2 มายาวนานกันพอสมควรเลย งั้นเดี๋ยวเราจะมาสรุปสั้นๆกันดีกว่าว่าหัวข้อ 4.2 ที่เราเรียนไปเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เนื้อหาสำคัญมันเป็นอะไรบ้าง จะได้เป็นการทวนไปอีกครั้งหนึ่ง ก็ในหัวข้อ 4.2 เนี่ยเราเรียนเรื่องพาราโบลา ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองโดยที่ a มีค่าไม่เท่ากับ 0 ซึ่งอันนี้เนี่ยมันมาจากเรามองพาราโบลาทั่วไป แล้วเราก็ให้ค่า b กับ c อ่ะมันมีค่าเป็น 0 พออย่างนี้เรารู้ว่า a ไม่เท่ากับ 0 เราก็เลยแบ่งออกมาเป็น 2 กรณี กรณีที่ a มีค่ามากกว่า 0 กับกรณีที่ a มีค่าน้อยกว่า 0 เมื่อ a มีค่ามากกว่า 0 เนี่ย เราจะได้ว่ากราฟที่เกิดขึ้น มันเป็นกราฟพาราโบลาหงาย โดยพาราโบลาหงายเนี่ยมีแกน y เป็นแกนสมมาตร แล้วก็ในพาราโบลาเนี้ยเราจะมีจุด00เป็นจุดที่สูงสุด เอ้ยเป็นโทษทีเราจะเป็นจุดต่ำสุด แล้วก็จุดนี้เนี่ยจะทำให้ค่า y ที่น้อยที่สุดมีค่าเป็น 0 แล้วก็เราจะไม่มีจุดสูงสุด แล้วการที่กราฟบานอ่ะมันจะขึ้นอยู่กับค่า a ถ้าค่า a มาก กราฟจะบานน้อย แต่ว่าถ้าค่า a น้อยกราฟจะบานมากโอเคนะอันนี้เป็นของกรณีที่ a มากกว่า 0 เสร็จแล้วถ้าเป็นกรณีที่ a น้อยกว่า 0 ล่ะ งั้นเดี๋ยวเรา ถ้า a น้อยกว่า 0 เราจะได้ว่ากราฟของเรามันจะเป็นกราฟพาราโบลาคว่ำอย่างนี้ ซึ่งพาราโบลาคว่ำอันนี้เนี่ยมันมีแกน y เป็นแกนสมมาตร จุด00เนี่ยมันจะเป็นจุดสูงสุด ซึ่งจุดสูงสุด00เนี่ยมันทำให้ค่า y ที่มากที่สุดมีค่าเป็น0แล้วก็ในกราฟนี้เนี่ยมันจะไม่มีจุดต่ำสุด ส่วนค่า a ถ้า a มีค่ามากกราฟจะบานมาก ถ้า a มีค่าน้อยกราฟจะบานน้อย พอเรามองเปรียบเทียบอย่างนี้เราก็จะเห็นได้เลยว่าสองอันนี้เนี่ยมันตรงข้ามกันหมดเลยมีข้อที่เหมือนกันแค่ข้อเดียวคือมีแกน y เป็นแกนสมมาตร อันนี้อันเหมือนกันนะเราก็ตีเส้นไว้ว่านี้เหมือนกัน ส่วนที่เหลือมันจะตรงข้ามกันหมดอันนี้หงายอันนี้คว่ำอันนี้เป็นจุดต่ำสุดอันนี้เป็นจุดสูงสุด อันนี้ค่า y น้อยสุดอันนี้ค่า y มากสุด อันนี้ไม่มีจุดสูงสุดส่วนอันนี้ไม่มีจุดต่ำสุด แล้วก็ค่า a เนี่ยต้องระวังเลยว่า ถ้า a มากกว่า0เนี่ย ค่า a ยิ่งมากมันจะบานน้อยค่า a ยิ่งน้อยมันจะบานมากส่วนถ้าค่า a มีค่าน้อยกว่า0เนี่ยถ้าค่า a มากมันจะบานมากค่า a น้อยมันจะบานน้อยดังนั้นเวลาพี่จำนะพี่จะเลือกจำแค่ตัวเดียว อย่างพี่จะจำว่า a มากกว่า0พี่จำว่า a น้อยกว่า0นะ พี่จำคำเดียว a น้อยกว่า0มากบานมาก พอเราจำคำเดียวอย่างเงี้ยเราจะได้มาทุกตัวเพราะอะไรเราก็เขียนขึ้นมาก่อนมันจะมี a มากกว่า0กับ a น้อยกว่า0แล้วเราก็เขียนว่า2อันเนี้ยมันจะแบ่งเป็น a น้อยกับ a มาก พอเราจำแค่ว่า a น้อยกว่า0มากบานมากพี่ก็มาเติม a น้อยกว่า0คืออันนี้มากก็จะบานมาก แล้วในกรณีอันนึงเนี่ยถ้านี้บานมากอันนี้ต้องบานน้อย แล้วก็สองอันนี้มันจะตรงข้ามกันเสมออันนี้ถ้า a น้อยกว่า0ถ้า a ค่ามากจะบานมากแล้วอันนี้ถ้า a ค่ามากมันจะบานน้อย โอเคนะเราเทียบว่า a มากเหมือนกันอันนี้บานมากอันนี้จะบานน้อยเพราะว่าปกติมันจะตรงข้ามกัน พอเรารู้ว่าอันนี้บานน้อยแปลว่าอีกกรณีหนึ่งก็จะบานมาก เห็นไหมว่าเราจำแค่อันเดียว พี่จะจำอันนี้อันเดียวแล้วเราก็จะสามารถเติมได้4อันเลย โอเคนะเราไม่ต้องท่องหมดดีกว่าเพราะการท่องหมดบางทีก็ทำให้เราจำแล้วก็เบลอ เสร็จแล้วพอเราดูเรื่อง a มากกว่า0กับ a น้อยกว่า0เนี่ยเราก็ได้ไปดูกิจกรรมเกี่ยวกับภาพสะท้อนมา เราจะได้ข้อสรุปมาว่า กราฟ y เท่ากับ ax กำลังสองกับ y เท่ากับลบ ax กำลังสองเมื่อ a มีค่ามากกว่า0เนี่ย กราฟ2อันนี้มันจะเป็นกราฟสะท้อนซึ่งกันและกัน โดยแกนสะท้อนของมันคือแกน x งั้นเราวาดรูปให้ดู ถ้าเรามีมาอย่างนี้ รูปบนเป็น y เท่ากับ a กำลังสอง ทำไมเป็นรูปบน เพราะว่าเรากำหนดแล้วนี่ว่า a มันมากกว่า0ดังนั้น y เท่ากับ a กำลังสองมันก็คือ a เป็นบวกก็อยู่ด้านบน แล้วเราจะได้ว่ากราฟ y เท่ากับลบ a กำลังสองเนี่ย มันจะเป็นสมมาตรของรูปบนโดยใช้แกน x เป็นแกนสมมาตร อันนี้ก็เป็นสรุปทั้งหมดของหัวข้อ 4.2 เรื่องพาราโบลา y เท่ากับ a กำลังสองโดย a ไม่เท่ากับ0จุดนี้ต้องระวังอีกจุดหนึ่งนะ ใส่เครื่องหมาย ดอกจันไว้ เราก็จะแบ่งเป็น a มากกว่า0กับ a น้อยกว่า0ซึ่ง2อันนี้มันจะเหมือนกันแค่ y เป็นแกนสมมาตรที่เหลือมันจะตรงข้ามกันหมดเลย แล้วก็เราก็ได้เรียนไปว่าถ้าเรามีกราฟ y เท่ากับ ax กำลังสองกับกราฟของสมการ y เท่ากับลบ ax กำลังสองเนี่ย เมื่อเรานำสมการ2สมการนี้ไปวาดกราฟ มันจะได้กราฟที่สะท้อนซึ่งกันและกัน โดยแกนสะท้อนของมันจะเป็นแกน x มีรูปดังนี้
อย่าลืมกด subscribe นะคะ